สวัสดีครับ ต.โต้ง modify นะฮะ ตัวนี้เป็นชุดซ่อมปืนแคนนอนนะครับ ใช้ได้ทั้งรุ่น 737 และ 747 นะฮะ เป็น ชุดซ่อมของ Canon นะครับ เกรดพรีเมียมนะคะ NBR ทั้งชุดนะครับ NBR ก็คือจะทนต่อ เป็นยางนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ทำโอริงและซีต่างๆนะครับ เป็นยางกันน้ำมันนะฮะทนการเสียดสีได้ดีนะฮะ ก็มีจำหน่ายที่ ต.โต้ง modify นะฮะ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ทางช่องทางที่ผม ให้ไว้นะครับ จะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะฮะ 0896967105 นะครับ หรือว่า LINE ก็ได้นะฮะ LINE ก็มีทั้ง LINE ธรรมดาและ LINE แอดนะครับ ก็ LINE ธรรมดาถ้าเต็มก็ใช้ LINE แอดก็ได้นะฮะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ ต.โต้ง modify นะฮะ สำหรับชุดหนึ่งก็จะมี 7 ชิ้นนะ7 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็สามารถเอาไปซ่อม ปืนแคนนอนของคุณได้เลยนะฮะ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ยังไงก็สั่งซื้อกันได้นะครับ
Fire.